บายดีสวัสดีครับเพื่อนๆมาดูตะกร้ออีกนะครับอันนี้ตะกร้อเดียวนะครับ อันนี้ป่าภาคนะครับเดียวกับฝั่งโน้นไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ มาดูนะครับตอนนี้แต้มน่าจะสามสอง ก็หัวแปรโอ้โหลูกนี้หยอดดีมากครับ ป่าภาคบอกหยอดอย่างนี้กูจะรับได้ยังไง โอ้โห
เพื่อเตะแล้วเหรอ
แต้มสองต่อสามนะครับ เสิร์ฟมาอย่างนี้ป่าภาคยก โอ้ตะกร้อแกเล่นสไตล์อย่างนี้นะครับ โอ้แกบอกว่าอย่ามองลูกแรกนะครับตะกร้อนะครับ สวัสดีครับ อ่า ภาคตีดีนะครับลูกนี้ ดูตะกร้อเดี่ยวตะกร้อเวทเล็กๆนะครับป่าภาคแกจะเสิร์ฟไปไหนนะครับท่ายืนเป็นเอกลักษณ์ของแกนะครับ ลูกเสิร์ฟ เสิร์ฟต่อโอ้โห ของนั้นจับ ตีโอ้โหตีหยอดดีมากครับลูกนี้ โอ้โห ครับแต้มสามต่อสองโอ้โหประภาคเสิร์ฟติดเน็ตลูกนี้ พี่จะโฆษณาเน็ตไปถึงไหนเนี่ย <laughs> แกบอกอ่านเหลี่ยมจนเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับลูกนี้ โอ้โห แต้มสองต่อสามนะครับโอ้โหพี่วังนุชเสิร์ฟซ้ายแกถนัดซ้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับป่าภาค หัวถนัดโอ้โหติดเกลียวนะครับ ทำไงครับ โอ้โห คู่นี้ชิงหนึ่งพันบาทนะครับคู่นี้นะครับตะกร้อเดียวนะครับป่าภาค โอ้โห แกบอกร่างกายไม่ฟิตนะครับแต่เดียวแกก็เตะให้ทุกคนนะครับ แต้มสามต่อสามนะครับ นี้เสิร์ฟเสิร์ฟมาซ้ายโอ้โหประภาคแกไม่มีซ้ายนะครับแต่ก็ แกทำยังไงตีหัวโอ้โห คิดว่าแกก็ตีไม่ดีนะครับแต่ตะกร้อก็เวทนี้ก็สูสีนะครับถึงจะเดี่ยวกันได้นะครับ ถ้าเวทไม่ดีแบบเหนือกว่าแกแกก็เตะไม่ได้นะครับตะกร้อนะครับ แต้มสามต่อสามนะครับประภาคจะเสิร์ฟไปทางไหนครับแกมองเหลี่ยมนะครับ ท่ายืนของแกเป็นเอกลักษณ์เหลือเกินครับประภาคเสิร์ฟ เปิดลูกนี้แกล่างทำไม ตีหัวครับ โอ้โห โอ้โหได้แต้มนะครับประภาคได้แต้มนะครับลูกนี้ ผมถ่ายผมจะคอยหันกล้องจับนักกีฬานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ฝากช่องด้วยนะครับกับบ่าวเบนนะครับ ฝั่งไทยและฝั่งลาวด้วยนะครับฝั่งเพื่อนบ้านด้วย ต่างประเทศด้วยที่ดูคลิปของเรานะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เราจะถ่ายให้ดูทุกวันอาทิตย์นะครับ ตะกร้อนะครับ ขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูตะกร้อต่อนะครับสามต่อสี่นะครับเสิร์ฟมา ฝักมองเหลี่ยมไว้แล้วโอ้โหมองและแผลนี้น่าจะ รับได้ทุกอย่างแต่ข้ามหัวนะครับแผลนี้ โอ้โห สูสีนะครับคู่นี้นะครับไม่รู้กี่นาทีนะครับคู่นี้ โอ้โหดูป่าภาคดิ แกฟิตมากนะครับช่วงนี้ แต้มสี่ต่อสามนะครับ ป่าภาคเล็งเหลี่ยมมาแล้ว เสิร์ฟไปโอ้โหเล็งจนเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เล็งยังไงเนี่ยเล็งเสิร์ฟติดเน็ตครับ โอ้โห สนามสาทรนะครับใครว่างก็แวะมาได้นะครับมีรับแขกให้นะครับกระติบน้อยพระรามสองก็มานะครับอยู่ นั่งรอขานอกอยู่นะครับแกมากับภรรยาของแกครับติ๊บน้อยพระรามสอง โอ้โห แกนั่งรอตรงนู้นนะครับกำลังจีบเหลี่ยมอยู่ถ้าใครสนใจก็ แวะเข้ามาได้นะครับสนามสาทรของเรา แต้มสี่ต่อสามนะครับ ประภาคเสิร์ฟต่อ ยกทำไงครับ โอ้โหข้ามฟรีเนี่ยว่าแกออกแล้วครับเมื่อกี้ยังหัวแปรอยู่เลยเราก็ไม่รู้เหลี่ยมนะครับเรามา อัดคลิปให้เพื่อนๆดูนี่นะครับใครที่ชอบดูพวกตะกร้อนะครับ ดูด้วยนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับมีทุกเหลี่ยมที่ให้เราเตะนะครับ เราจะเตะเหลี่ยมไหนเขามีรับให้หมด เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีก็มีนะครับสนามสาทรครับส่วนใหญ่สนามสาทรบอก เตะข้ามฟรีมันเหนื่อย ข้ามหัวแปรดีกว่านะครับ อ้าวเสิร์ฟติดเน็ตอีกแล้วครับแผลนี้ แต้มสี่ต่อสามนะครับป่าภาคเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟไปซ้ายเกี่ยวลูกนี้เหยียบโอ้โห แล้วก็แกเหยียบดีมาก แกสูงน่าจะประมาณร้อย แปดสิบกว่านะครับ ส่วนสูงของพี่แก โอ้โห แกเหยียบนี่ไม่ต้องกระโดดแล้วครับยืนเหยียบก็ชิบหายแล้วครับใครจะเกี่ยว เสิร์ฟไปลูกนี้ป๋าภาคเปิดหัว โอ้โห เสมอแล้วครับแต้มสี่ต่อสี่แล้วครับ ป๋าภาคน่าจะหมดแรงนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะวัยรุ่นกว่านะครับ โอ้โหเนี่ยกำลังยิงพื้นนะครับเกมต่อไปนี่เทิดปากน้ำนะครับ กำลัง ยิงพื้นอยู่นะครับไม่รู้เตะเหลี่ยมต่อไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับเทิดปากน้ำนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่เทิดด้วยนะครับ ดูต่อนะครับ ป๋าภาคเสิร์ฟ ยก ทำไงตีหัวเหลี่ยมอ้าวติดเกี่ยว ยังติดเกี่ยวฝั่งนู้นอีกครับโอ้โหฝั่งนู้นได้ความยาวความสูงความใหญ่นะครับตีโอ้โหป๋าภาค น่าจะหมดแรงนะครับตะกร้ออย่างนี้โอ้โห ถ้าแกรับอย่างนี้ก็น่าจะหมดแรงนะครับตะกร้อนะครับ น่าเสียดายครับ มาดูตะกร้อต่อนะครับแต้มสี่สี่นะครับ ป๋าภาคทำไง ตีหัวอีกแล้วตีอย่างนี้ก็ใสเลยครับยังอยู่ แปรมาป๋าภาคมองลูกถนัดของแกติดเกี่ยวอีกโอ้โห ดูป๋าภาคนะครับ แกจะเสิร์ฟไปไหนครับแต้มตอนนี้สี่ต่อสี่นะครับ เล็งเหลี่ยมอยู่ เสิร์ฟเสิร์ฟปั่นลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ โอ้โห ป๋าภาค ได้ความเก๋าความ เก๋าเกมนะครับถือว่าเป็นเจ้าสนามนะครับแกมาซ้อมประจำนะครับ แต้มห้าต่อสี่นะครับแกเสิร์ฟไป พี่เขายกทำไงครับ เหยียบโอ้โห แกเหยียบหนักมากเลยครับพี่เขาลูกนี้โอ้โหเหยียบจนแบบป๋าภาคบอก กูรับจนเจ็บเท้าหมดเลยครับโอ้โห ดูต่อนะครับแต้มสี่ต่อห้านะครับ เสิร์ฟมาป๋าภาคทำไงตีหัวไปเลยลูกนี้ไม่ต้องรอจังหวะเยอะแต่ก็เดิมพันครับ แกบอกไม่ต้องรอโอกาส ครั้งเดียวก็ถือว่าเกินพอนะครับ โอ้โห แต้มห้าต่อสี่นะครับ แกเล็งเหลี่ยมแล้วแกจะเสิร์ฟ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟปันอีกแล้ว รับได้แกทำไง เหยียบถนัดโอ้โห ลูกเหยียบแกนี่รับไม่ได้เลยนะครับป๋าภาคบอกเหยียบหนักเกินครับเรามาดูตะกร้อต่อนะครับเสิร์ฟมาลูกนี้ป๋าภาคตะกร้อแกไม่มีซ้ายนะครับ แกบอกขาเดียวก็กินแล้วครับลูกนี้ ไม่ต้อง ยกซ้ายยกขวาครับ ขาเดียวแกบอกก็ก็กินแล้วครับ โอ้คู่นี้น่าจะนานนะครับล็อกนานนะคู่นี้ คู่นี้น่าจะนานนะครับ น่าจะเกือบน่าจะสิบกว่านาทีนะครับแต้มห้าต่อสี่เองครับ ป๋าภาคเสิร์ฟเสิร์ฟไปไหน เกี่ยวทำไงครับ ตีหัวติดเกี่ยวอ้าว ออกโอ้โห น่าเสียดายมากลูกนี้ ฝั่งนู้นหมดสิทธิ์แล้วนะครับ แปรออกลูกนี้ แต้มสี่ต่อห้านะครับ โอ้โหไปแล้ว แกไม่มีซ้ายจริงๆนะครับปั่นถนัด ไปไหนครับลูกนี้ ติดเกี่ยวยก เหยียบติดส้น อ้าวยังอยู่โอ้โหฝั่งนู้นได้ได้ความยาวนะครับ ตีหัวโอ้โห แกคิดมากไปหรือเปล่าครับตีออกลูกนี้ โอ้โหน่าเสียดายมากครับดูตะกร้อต่อนะครับแต้มห้าต่อห้าตอนนี้ ดูตะกร้อนะครับห้าต่อห้าครับเสิร์ฟมาลูกนี้ พักเปิดหัวทำไงล้น ฝั่งนู้นได้แต้มหรือเปล่ายืนปาดหรือเปล่าตีหัวดีกว่า โอ้โห หกต่อห้านะครับตอนนี้ ฝั่งนู้นแซงแล้วนะครับ ดูตะกร้อต่อนะครับป่าภาคตีโอ้โหตีเหลี่ยมลูกนี้ ตีหัวดีมากครับลูกนี้ ฝั่งนี้เป็นพี่ยิ้มนะครับ เราก็ไม่รู้จักชื่อเขานะครับรู้แต่ว่าพี่ยิ้มนะครับฝั่งนี้ โอ้โห แกบอกมียังมาเติมให้มันมีแรงสู้กว่านี้หน่อยไหมครับ แต้มห้าต่อหกนะครับป่าภาค แปรข้ามฟรีแกจะเสิร์ฟไปไหนป่าภาค ติดเกี่ยว ทำไงครับ เหยียบเอาดีกว่าโอ้โหเหยียบตรงนี้ใครจะรับล่ะครับเหยียบแรงขนาดนี้ดูพี่ยิ้มเสิร์ฟต่อนะครับแกจะเสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟไปพี่ภาคโอ้โหแกเตะตะกร้อไปไม่ต้องรอจังหวะนะครับ แกนี่เป็นตะกร้อเดียวนะครับอายุเท่าแกแกบอกเดี่ยวให้ได้นะครับใครก็ได้นะครับแกบอก นู่นนะครับใบหน้าของแก ใครก็ได้นะครับแกบอกถ้าอายุเท่าแกนะครับ โอ้โห ดูต่อนะครับ แต้มเจ็ดต่อห้านะครับพี่แกจะเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปซ้ายอีกแล้ว แกรู้ว่าป่าภาคแกไม่มีซ้ายนะครับแต่ก็ แต้มแปดต่อห้าแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหแต่ก็ป่าภาคแกไม่มีซ้ายนะครับ แต้มแปดต่อห้านะครับดูต่อนะครับตะกร้อเดียวนะครับตะกร้อสาทรโอ้โหไปแล้วป่าภาคบอก ป่าภาคบอก กูหมดแรงแล้ว ป่าภาคบอกกูหมดแรงแล้วครับ ป่าภาคบอกหมดแรงแล้วครับ <laughs> พี่ยิ้มเสิร์ฟต่อนะครับแต้มเก้าต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปซ้ายแล้ว ป่าภาคน่าจะหมดแรงนะครับ ป่าภาคตีหัวติดเกี่ยวครับ โอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวแตกออกหลังครับลูกนี้ โอ้โห
บอกสนามสองมาแล้วเนี่ยมานี่เลยถ้าเก่งอ่ะ มานี่เลย
โอ้โห
มานี่เลยถ้าเก่งมานี่เออมาเลย ใครก็ได้มาเลย
ป่าภาค
เออถ้าแน่จริงมาเลย
ห้าต่อเก้านะครับป่าภาคจะเสิร์ฟไปไหนนะครับตอนนี้เป็นรองนะครับโอ้โหเสิร์ฟดียังติดเกี่ยว
ถ้ากลัวไม่ต้องมา
ข้ามโอ้โหติดส้นโอ้โห
สนามสอง
ส้นเหมือนตะขอเลยนะครับแกเกี่ยวลูกนี้มับเลยนะครับล้นมานะครับ นี่นะครับพี่ไก่แจ้นะครับฝากพี่ไก่แจ้นะครับเพจแกพี่ไก่แจ้สาทรนะครับ ฝากติดตามพี่แกด้วยนะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับ แต้มหกต่อเก้านะครับป๋าภาคแกจะเสิร์ฟไปไหนอ่านเหลี่ยมอยู่เสิร์ฟมาปัน ทำไง ตีหัวหยอดดีกว่าโอ้โหหยอดดีมากครับตรงนี้ต่อนะครับตอนนี้เก้าต่อหกเสิร์ฟไปซ้ายป๋าภาคเปิดหัว ป๋าภาคทำไงป๋าภาคตีโอ้โหตีหลอกลูกนี้ พี่แกหลงเหลี่ยมนะครับโอ้โหหลงได้ไงลูกนี้ โอ้โหน่าเสียดายว่ะ โอ้โห โอ้โห ดูตะกร้อต่อนะครับเก้าต่อหกนะครับ
ไม่อย่าเพิ่งเอาตัวแข็งมาตัวมันแข็ง
เสิร์ฟมา
มาก่อนดิ
ทำไงครับ พี่ยิ้มทำไงหยอดป๋าภาคบอกสบายอ้าวรับแตกลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายครับ ป๋าภาคไหม
ไม่เห็นใครบ้าง
โหนี่เพื่อนต้นเรานะครับ เพื่อนต้นเรานะครับตอนนี้กำลังมาจีบเหลี่ยมก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ถ้ามีก็เตะให้นะครับ สองพันอัพนะครับ โอ้โห โอ้โห
ที่ลงไว้ผมเอาเที่ยว
ต้นบอกอ่านเหลี่ยมอยู่ตอนนี้เพื่อน
แล้วก็ไอ้ แล้วก็ไอ้
อือ
เขายังไม่ไม่เอาเอาเอาเตะไอ้ กินกินตะวันเลยมันไม่มีตรงตะกร้อไม่มีตรงเชื่อผมเข้าใจอยู่ถ้ากินตะวันแล้วพวกนั้นจะกล้าเตะเหรอ
เสิร์ฟต่อลูกนี้ป๋าภาคหมดแรงหรือเปล่าครับ มาดูตะกร้อต่อตีหัวติดเกี่ยว พี่แกได้ความยาวเตะโอ้โหลูกนี้ซ้ายขวาได้หมด
มันต้องกินมันต้องกินพวกนั้นก่อนแล้วค่อยมากินตะวัน
โอ้โห
อ่อนสุดเลยแต่ก็ไม่เป็นเลย ก็เขาไม่เคย
แต่ก็ลูกเดียวเกมหรือเปล่าครับลูกนี้ เกมหรือเปล่าลูกนี้เสิร์ฟไปลูกนี้ป๋าภาคกูลากไปไหนแกทำไง ตีหัวติดเกี่ยวอีกแล้วโอ้โหพี่แกได้ความสูงความใหญ่ความยาวนะ โอ้โห game over นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับพี่ยิ้มชนะนะครับโอ้โหเกือบ พี่แกบอกเกือบตาย เกือบตายใช่ป่ะพี่โอ้โหโอ้โหไม่มีแรงครับโอเคครับเพื่อนๆขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายคู่ต่อไปนะครับ